ตรงไหนเนี่ยเอาไม่ได้ เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงชาติ
ให้มากที่สุดนะฮะเราถือว่าเราอยู่เคียงข้างกับพี่แจ๊ส พวกเราไม่ผิดหวัง พวกเรายินดีที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพี่แจ๊สและพี่แจ๊สนี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบ้านเกิดสำนึกในบ้านเกิดที่พี่แจ๊สอยู่ เพราะฉะนั้นเรา ตระหนักดี แล้วก็ วันนี้ดีใจมากครับที่ <coughs> พวกเราจังหวัดปทุมธานีมากันอุ่นหนาฝาคั่งนะฮะ
ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ก่อน นะครับ ที่ท่านสมชาตินะซึ่งปกติแล้วเนี่ย ได้ไม่มีการเตรียมการกันมาก่อน นะครับเป็นรวมพลคนรักบิ๊กแจ๊สหรือคนรักปทุมนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณนะแต่ผมยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเดินหน้าต่อไปแล้วขอบอกเชิญทุกท่านเลยนะณที่นี้นะครับถ้าไม่มีอะไร ที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ติดขัดอะไรผมกำหนดไว้ว่าในวันที่2มีนาคม นะครับจะเชิญทุกท่านวันที่2มีนาคมนะฮะ กำลังติดต่อ ที่ มหาวิทยาลัยยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันที่ผมเปิดตัวลงสมัครนายกอบจ.นะครับที่นั่นเราจองไว้ นะครับ แล้วเชิญทุกท่านเลยที่มาร่วมในงาน ให้รู้ว่าเราจะแถลงผลงาน3ปี นะครับที่ผ่านมาเพราะเราเหลืออีกปีหนึ่งโดยใช้สโลแกนว่า1ใจ3ปีชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานี นะครับอันนี้ นะ
เราไปร้องเพลงได้นะครับร่วมกันนะครับ